สวัสดีครับแนะนำรถใช้งาน1คันนะครับเป็น Toyota soluna นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 5A นะครับเครื่อง 1,500 นะครับ ตัวนี้ติดแก๊สโดนัทนะครับประหยัดประหยัดเลยนะครับผมใช้งานได้2ระบบนะครับคันนี้สีสวยนะครับ พร้อมแหลกหลังคานะครับแล้วก็แม็กสวยๆเลยนะครับเรามาดูรอบคันนะครับรอบคันสีสวยเลยนะครับ เพิ่งเก็บสีมาได้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับผมก็สียังเต็มอยู่นะครับนี่นะครับมีแหลกหลังคาพร้อมๆเลยเครื่องเดินนิ่งไม่มีสะดุด นะครับ แอร์เย็นนะครับภายในก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเป็นเบาะผ้านะครับ นี่นะครับเบาะผ้านะครับ เบาะผ้าไม่ขาดนะครับผม นี่นะครับ นะครับ วิทยุใช้งานได้นะครับ มาดูนะครับ นี่ ดูห้องเครื่องกันนะครับ ตัวนี้เล่มเอกสารครบภาษี66นะครับปีหน้าเลย นะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับภาษี66มิยอนะครับเครื่องเดินนิ่งเงียบนะครับ ควันไม่ไหลนะครับนี่ นะครับ นี่เครื่องเดินนิ่งๆเลย ใครหารถใช้งานก็คันนี้ครับผมขับทางไกลได้อะไรได้นะครับ นี่โอเคครับ